สวัสดีเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะ ตะกี้ก็เป็นการขึ้นด้ายไปแล้วนะในคลิปที่ผ่านมาตอนนี้เราก็จะมาการทำการวางไกด์เนาะทำการวางไกด์นะวิธีการวางไกด์ขึ้นด้ายวิธีการดันได้และการเก็บได้นะเป็นการวางไกด์บนแบบง่ายๆนะ ดูได้เลยครับขอบคุณครับ โอเคเราก็จะมาต่อกันอันนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว อันนี้กระดาษอันนี้มันยาวไปหน่อยนะเดี๋ยวเราเอาอันนี้มาให้นะให้ดูนะเราใช้อันนี้นะเราดึง แต่ตอนนี้เราไปหาที่ตั้งที่อื่นก่อน เพราะว่ามันใหญ่มากมันจะมาบังหน้ากล้องนะโอเคเราจะใช้ แบบที่3แบบที่3 1 2ก็ใช้ได้นะถ้าใครถนัดก็คือใช้ได้แบบที่3แต่แบบที่3เป็นแบบที่ง่ายที่สุดก็คือ นี่เรากระดาษกาวแปะ เห็นไหมแปะแล้วก็มาในจุดที่เรากำหนด ตรงนี้นะ แล้วก็พัน 1 2 3 4ประมาณ5รอบนะประมาณ5รอบแล้วเราก็จะดึง แล้วเราก็ทำการจัดด้วยหมายนะนิดนึงใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้ ดินสอหรืออะไรมาร์กไว้แล้วเราดันได้ไม่ชิดเนาะ เราใช้กระดาษกาวมันก็จะดันได้ชิด แล้วก็ตัดไกตัดโอเคไหม โอเคเราต่อเลยนะ เราจะหมุน อันนี้ได้เราก็จะในทิศเบสนะในทิศเบส ไกด์อยู่นี่เก็บได้จะอยู่ด้านล่างนะด้านล่างของทิศเบสนะ อันนี้เราจะอยู่ด้านล่าง เพื่อเวลาเราตกปลาจะไม่ให้มองเห็นจุดต่อนะ โอเคนี่เราจะพันมือต่อดีหรือจะพันเครื่องไปเลย เอาเป็นว่าเราจริงๆพันมือก็ได้นะคนเราก็พันมือได้แบบนี้ก็ไถไปแต่นี้เรามีเครื่องเราก็จะใช้เครื่องเนาะเราจะพันด้วยเครื่องไปเลย ถึงขั้นตอนสำคัญแล้ว ขั้นตอนสำคัญแล้วตรงนี้ นี่อันนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะเราย่นระยะโดยการใช้พันเครื่องมันนะนี่อันนี้ก็คือมีความสำคัญแล้ว ตัวนี้จะมีความสำคัญอันนี้เราก็ต้องเพราะขาไกด์มีความสูงชันไม่เท่ากันนะมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยมันจะกระโดดเนี่ย เราต้องคอยจัดระเบียบ เห็นไหมอันนี้มีความสำคัญในการจัดระเบียบ นะหมุน นะทุกคนที่จะลองพันคันเบ็ดนะจำไว้เลยอย่าใช้ด้าย หรือดิ้นด้ายหรือดิ้นปกติตามร้านเย็บผ้าทั่วไปมาพัน มันจะ feel คนละ feel มันจะ ทำให้เราได้งานคนละแบบถ้าอยากจะพันคันเบ็ดพยายามใช้ด้ายกับดิ้นที่พันคันเบ็ดเลยเนาะ โอเคถึงจุดแล้วเราก็จะตัดหนังยางออกปึ๊บ หนังยางใช้แล้วไม่มีการเก็บใช้ต่อนะครับตัดทิ้งไปเลยนะตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันยืดแล้วมันกลับมาใช้ได้ไม่ดีโอเค เราก็จะสอด เป็นห่วงนี่นะสอดให้ดูฟึบ ด้าน เดี๋ยวสอดด้านใต้นะด้านตรงด้านเดียวกับที่เราขึ้นนะเนี่ยด้านเดียวกับที่เราขึ้นเพื่อไม่ให้เห็นปมโอเคไหม คราวนี้เราก็วัดไว้แล้วเวอร์เนียที่วัดเมื่อกี้ว่าต้องการเท่าไหร่ประมาณ 17.6 อันนี้ได้ไหม17ประมาณ โอเคได้ละ นี่ จะมี การเก็บด้าย เข้าวาระสำคัญนะมีการเก็บด้าย2แบบ มีการเก็บด้าย2แบบ อันนี้นะมีการเก็บด้าย2แบบแบบที่1แบบที่1เสียบเข้ามา แล้วดึง เราจะเรียกแบบนี้ว่าดึงแบบทะลุ โอเคไหมเดี๋ยวจะดึงให้ดูว่าแบบทะลุ นี่คือการดึงแบบทะลุ เราจะดึงแบบทะลุ แบบที่1นะขึ้นด้ายก็มี3แบบดึงมี2ประมาณ2แบบทะลุแล้วเราก็จะโยก โยกแล้วก็ใช้นี้ลงมา เห็นไหมใช้กรรไกรก็ได้หรือใช้มีดก็ได้โยก โยกเปิดแผลเนี่ยเปิดให้มันเห็นแล้วเปิดให้มันเห็น แล้วก็ตัด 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 แล้วก็ใช้ ตัวนี้เขี่ย รูด อันนี้คือการเก็บด้ายแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง เก็บด้ายแบบที่หนึ่งนะอาจจะมีการตัดถ้าเราตัดไม่เนียนหรืออะไรไม่ดีพอก็จะ มีขนขึ้นมาเราก็จะใช้ไฟแช็กเผา โอเคต่อไปเราก็ จะขึ้นอีกข้างหนึ่งให้ดู นะขึ้นอีกข้างหนึ่งให้ดู โอเคขายข้างหนึ่งตะกี้เรา ได้พันขึ้นแบบที่3แล้วก็จบ ดึงได้แบบที่1นะดึงได้แบบที่1ต่อไป วิธีการเอา cable tie ออกบางคนมาตัดตรงนี้ถ้าเกิดเรามีรองพื้นอะไรมันอาจจะทำให้เกิดอาการเสียหายเราจะใช้ตะไคร้เนี่ยตัดตรงนี้นะบริเวณนี้นะ ตัดบริเวณนี้ เราจะขึ้นแบบกำหนดเหมือนเดิมอันนี้เราจะกำหนดจุดไว้ ข้างใต้นะ ข้างใต้แบบกำหนดจุดกระดาษกาวเราก็จะแปะไว้ที่แท่นเนี่ยนะเพื่อใช้ต่อถ้าไหนยังใช้ได้เราก็จะใช้ต่อนะ ฟืด เดี๋ยว อึ๊บ ให้แน่น นะเราก็จะ ขึ้นบริเวณนี้นะขึ้นแบบที่3เนาะ1 2นั้นมันเป็นแบบโรงงานนะเขาจะใช้ สาวโรงงานปุ๊บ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 กระตุกเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระตุก อันนี้เราก็จะชิดขอบ แล้วก็ไล่หน้าไล่ให้ตรง ประมาณ5รอบนะประมาณ5 ถึง 6รอบแล้วก็จะใช้ได้แล้วเราก็จะตัดทิ้ง แล้วก็จะไก่ตัดทิ้งฟึบ อันนี้เดี๋ยวเราจะย่นระยะเวลาโดยการใช้มอเตอร์นะเหยียบเพราะเราถนัดนะเรา เป็นสายซิ่งเก่านะเราเหยียบถึงแมทสำคัญแล้วถึงขาไกด์ปั๊บเราต้องใช้นี่คอย ไล่เพราะว่ามันตกจากขาไกด์มาแล้วตรงนี้มันส่วนมากมันจะปูดเราก็ต้องตบเข้า ไม่ให้มันค่อมยกก่อนแล้วตบ ไม่ให้มันค่อมยกก่อนนิดนึงแล้วก็ตบ ยกก่อนนิดนึงแล้วค่อยตบ จนมันเสถียรละมันเสถียรละ โอเคเรามาวัดเนาะเราต้องใช้ประมาณถึงไหนอันนี้ใช้ เวอร์เนียนะหรือใช้บรรทัดก็ได้ ตอนนี้ประมาณ โอเค นี้เราจะ กระตุกให้ดูแบบ ที่สองแบบที่สอง กระตุกให้ดูแบบที่สอง กระตุกให้ดูแบบที่สอง อันนี้เราจะสอดเร็วนะสอดเยอะสอดก่อนเยอะหน่อยนะ แล้วก็มาวัด ยาวไปแล้วถอยหลัง ให้มันได้ สมส่วนนะให้ได้ สมส่วน โอเคแต่จริงๆนี่สั้นไปหน่อยนะให้ได้ยาวกว่านี้ก็จะดี เราจะมากระตุกแบบที่สองให้ดูนะอันนี้ก็ ดูช้าๆใจเย็นๆเสียบเข้าไป เห็นไหมว่าเรากระตุกตึกตึกให้ตัวเนี้ยสนิทเข้าไปปั๊บตัดเลย ตัดเลยเอาตะไคร้ตัดเลยแล้วมือกดไว้นี่แล้วดูดีๆนะดูดีๆเราจะจับนี่แยกแล้วดึงลง45องศาดึงลงที่45ดึงตรงๆไม่ได้นะอย่าดึงไปทางนี้ตรงได้มันจะโผล่เราจะดึงลงที่45องศา1 2 3เห็นไหมว่าด้ายจะลงมา45องศาฟึบแล้วไม่มีหางโผล่ อันนี้เป็นวิธีดึงระดับที่2โอเค นี่ก็คือคลิปทำคันเบ็ดง่ายๆนะ by น้าออส จากน้าออส by PSB Acrylic ถ้าชอบก็ ฝาก กดไลค์กด Subscribe สำหรับน้าออสด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ